เริ่มทดสอบแล้วนะครับปั๊มเพลาลอยmitsuzakiขนาด2นิ้ว 1,100 วัตต์นะครับ 1.5 แรงหอยโข่งเพลาลอยกับแผง340นะครับ340 วัตต์2แผง นะฮะด้านข้างก็คูโบต้าครับผมท่อพญานาค ก็เป็นรุ่น2นิ้วนะ เดี๋ยวกรอกน้ำก่อน รอดูก่อนนะครับกรอกน้ำก่อน สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมารีวิวนะครับเป็นรถเข็นสูบน้ำนะครับเคลื่อนที่นะฮะใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับเป็นปั๊มหอยโข่งเพลาลอยนะฮะปั๊มหอยโข่งเพลาลอยขนาด2นิ้วนะฮะวันนี้เราจะมารีวิวขนาด2นิ้วนะฮะจริงๆแล้วผลิตภัณฑ์เรามี1นิ้วมี2นิ้วมี3นิ้วนะฮะ มีทั้งหมด3ขนาดเลยนะฮะแต่วันนี้เราจะมาทดสอบนะฮะแค่ขนาด2นิ้วเพียงรุ่นเดียวนะฮะมารีวิวนะฮะกับแผงโซลาร์เซลล์นะครับ340 วัตต์2แผงนะฮะกับปั๊มขนาด2นิ้วในแบรนด์ของmitsuzakiนะครับเป็นปั๊มเพลาลอยmitsuzakiชนมอเตอร์ DC นะฮะกำลังขับก็ 1,100 วัตต์หรือมอเตอร์ 1.5 แรงนั่นเองนะฮะจะพามาชมนะฮะการสูบน้ำรีวิวจริงนะฮะจากแหล่งธรรมชาติจริงการใช้จากแหล่งธรรมชาตินะครับลงไปนะครับจากน้องเสื้อแดงนะครับลงไปนะฮะ ความลึกเนี่ยฮะประมาณ6เมตรใช้สายดูด10เมตรนะฮะตัวนี้สายดูด2นิ้ว10เมตร หลังจากนั้นนะครับใช้สายส่งที่ทดสอบอยู่นี่2นิ้วเหมือนกันนะครับ10เมตรเหมือนกันนะครับขึ้นมาบนตลิ่งหรือบนฝั่งถนนนะฮะตัวนี้ นะฮะเรามาดูพื้นที่กันก่อนนะครับขนาด2นิ้ว อ่ะลองไม่บีบท่อขอดูปริมาณน้ำก่อนเดี๋ยวพาไปชมปั๊มกันนะครับ นี่ฮะ ขนาดท่อ2นิ้วนะฮะออกมาพุ่งเลยนะฮะตัวนี้ นะฮะสูบโหดนะครับเนี่ยทดลองแบบ หนักเลยนะครับใครที่ว่าจะสูบความลึกขึ้นหรือไม่ขึ้นนะฮะสูบขึ้นแท้งขึ้นไหมมาชมคลิปนี้เลยนะฮะตัวนี้ เดี๋ยวพาไปชมปั๊มกันก่อนนะครับผม นะฮะเราก็จะทำทางเดินไปนะครับเสียงดังๆนั้นเป็นคูโบต้านะครับใช้เครื่องพญานาคสูบอยู่วันนี้ลูกค้านะครับเห็นสนใจก็ จัดไป1ชุดนะครับ เราก็เลยมาส่งเปรียบเทียบหรือใช้งานนะฮะเนี่ยคูโบต้าเสียงดังมาก โอเคนี่ของเราครับผม สายยางรั่วแล้วครับผมนะตัวนี้ ในแบรนด์ของmitsuzakiนะครับ 1,100 วัตต์ท่อน้ำ2นิ้วมอเตอร์บัสเลสแท้นะฮะไร้แปลงถ่านทำงานเงียบมากนะฮะทำงานเงียบมากนะฮะ ต้องขออภัยนิดนึงว่าต้อง ตะโกนเสียงนิดนึงนะครับเพราะว่าเสียงข้างๆดังตัวนี้จะมีเบรกเกอร์นะฮะมีเบรกเกอร์ให้นะฮะมีเบรกเกอร์ให้1ตัวนะครับผมก็มีกล่องกันน้ำนะฮะตัวนี้นะ มีกล่องกันน้ำก็ปิด นะฮะปิดเครื่องก็หยุดการทำงาน เปิดนะฮะ เครื่องก็จะเริ่มสตาร์ทนะฮะเนี่ยสายดูด ดูลงไปนะฮะดูดลึกได้สบายนะครับดูดลึกได้สบายนะครับ ก็รีวิวกับแผงโซลาร์เซลล์340 วัตต์นะฮะที่มารีวิววันนี้นะฮะตัวนี้นะ340 วัตต์เดี๋ยวดู nameplate กันนิดนึง340 วัตต์นะครับ เป็นแผงโพลีอินโฟเซตนะครับผม รถเข็นเป็นของใหม่ทั้งหมดใช้เหล็กกัลวาไนซ์นะครับชุดกัลวาไนซ์ทั้งหมดนะฮะสร้างขึ้นมาใหม่นะฮะตัวนี้ ทุกอย่างเป็นของใหม่แม้กระทั่งล้อนะครับล้อรถเข็นนะ ล้อรถเข็นขนาดรถก๋วยเตี๋ยวทั่วไป นะฮะรถก๋วยเตี๋ยวทั่วไปก็26 นิ้วนะ ตัวนี้ สามารถเข็นนะฮะไปตามทุ่งท้องทุ่งท้องนาได้เลยครับผม ไปเดี๋ยวเราไปชมกันเดี๋ยวผมจะบอกราคาชุดนี้จำหน่ายอยู่ที่ราคาเท่าไหร่นะ โอเคครับผมไป โอ้ขึ้นขึ้นลงลงเหนื่อยหมดเลยครับ มา ท่อ2 นิ้วขึ้นมานะครับจากตัวปั๊มนะครับจากตัวปั๊มเฉียงก็ประมาณ 2-3 เมตรแต่ว่า สายยาว10 เมตรนะ เนี่ยฮะขอชม ปลายน้ำ นะฮะ วันนี้เราได้มาทดสอบกันจริงจังเลยนะครับจากแหล่ง สูบน้ำเข้านา หน้าฝนแต่เป็นหน้าแล้งนะครับหน้าฝนแต่แล้งมากนะสำหรับท่านใดที่สนใจรถเข็นสูบน้ำเคลื่อนที่พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ก็เสียงเงียบนะฮะเงียบกว่าคูโบต้าด้านหลังแน่นอนได้ตามนี้เลยแถมสายดูดให้ด้วยนะครับ10 เมตรนะฮะยกเว้นสายส่งเราไม่มีนะฮะเดี๋ยวลูกค้าต้องไปจัดการเองนะฮะทั้งชุดเข็นไปใช้งานได้เลยนะครับ 18,000 บาทท่านใดที่ต้องการให้จัดส่งนะครับมีค่าบริการจัดส่งเพิ่ม 2,500 บาทนะฮะจัดส่งถึงหน้าบ้านเลยนะครับสนใจนะครับโทรมาได้ที่ 080-083-3735 นะครับยินดีบริการนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ